จุดจุลูจุลูจุดจุดจุด เกิดมันเป็นบ้าจังเลยเฮ้ย อะไรน่ะฐานะ Skibidi เหรอเดี๋ยวต้องรีบแอบไปดูก่อน โอเค นายทดไว้นะ พอเสร็จนายแล้วฉันจะเข้าไปในโลกบาเรียนะฉันจะอัปเกรดด้วยแล้วนายวางแผนวงจรด้วยนะ รับทราบครับ อะไรกันอะ กำลังอัปเดตกำลังกำลังอัปเกรดพวก กำลังอัปเกรดเจ้า Creeper Skibidi เหรอ และนั่นคือซอมบี้ Skibidi เดี๋ยวต้องแอบฟัง เดี๋ยวส่งเสียงดังเชียวละฮะเฮ้ยนั่นเป็นใครอะ เงียบเดี๋ยวฉันแนะนำตัว เผ่าพันธุ์ฉันชื่อว่าเหล็กแมนเด็กแมนเหรอใช่ หน้าจอนายก็เป็นเหล็กแหละ เดี๋ยวอนาคตน่าจะได้ รู้เผ่าของเราแล้วเผ่านายล่ะทั้งที่เหลือ กำลังออกไปแนะนำตัวพวกเผ่าอื่นๆอ่ะ งั้นเหรอ เออฉันไม่ ฉันเออนายฉันไม่เชื่อน่ะ ฉันคิดว่า นายคิดว่าอะไร นายน่าจะเป็นพวก Skibidi อ่ะ ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่พวก Skibidi นะ เชื่อฉันสิ เดี๋ยวฉันไป เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันเข้าไปต่อยเจ้าซอมบี้ Skibidi นะโชว์เลยนายจะได้เชื่อเออเออเออออกมาก่อน โอเค นายลองต่อยสิได้ ตัดภาพบันที่เหล็กแมนคนนั้น ย่อง อุ้ยเดี๋ยวส่งสีดอกสิ เดี๋ยวเร็วโชว์เลย เออฮะทัศน์เดนไม่นะเอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อัปเกรดเสร็จแล้วเฮ้ยแก แกตายปุ๊บตายไอ้อะไรเนี่ยเออ ไอ้ชิเอออะไรกันอะ อะไรกันอะความโกรธของเจ้า Creeper Skibidi นั่น ระเบิดเลยเหรอ แล้วเบา ตายเหรอ เจ้า ชื่อน้ำตาลนั่นตายเหรอ ตายเหรอ โอ้ ไม่งเอ้ยเจ้า Creeper Skibidi นั่นน่าน่าจะเป็นบ้าไปแล้วนะ ไม่เอาศพของ เจ้า เจ้า ซอมบี้ Skibidi อะ ไปไปวางบูชาด้วยทำไมไม่เอาไปวะ ถึงโกรธถึงจะถึงกับไม่คิดเลยนะว่ามันจะโดนโถส้วมหรือโดนอะไรของ ของซากของเจ้า ซอมบี้ Skibidi ด้วย หัวน่าจะตกติดลาวาตกไปแล้วนะ เดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่า แต่ว่าพลังแบบนั้นมันทำได้ไงกัน ฉันได้ข่าวมาในฐานทัพว่ามันมี มันมีคนคนหนึ่งในพวกในกลุ่ม Cameraman ที่มาจากอนาคตด้วย เจ้านั่นน่าจะสู้เจ้า Creeper Skibidi ที่ระเบิดพลังแบบนั้นได้นะ สิบชั่วโมงต่อมา โอ้ย เดินเดินเดิน โอ้โห โคตรชิลเลย วันนี้จะไปไหนเนี่ย ออกผจญภัย ออกผจญภัยด้วย หลังจากที่ไม่ได้ออกนอกป่ามา กี่วันวะ หรือว่าไม่ได้ไม่ถึงวันด้วยซ้ำ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กว้างๆแล้วไป ตอนนี้พวก Skibidi มันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะอัปเกรดพัฒนาอะไรบ้าง เออ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งปีแล้วนี่ ทำไมพวกเหล็กแมนยังไม่ปรากฏตัวมาเลย โคตรแปลกเลยว่ะ หันหลังเว้ย ฮะ เฮ้ย แกคือ ฉันคือนักแม่นปืน Skibidi เป็นลูกน้องของ Creeper เฮ้ย ตอนนั้นฉันหาตัวแกนานตอนนั้น ฉันเห็นแกบินอยู่ ฉันก็เลยยิงสายลวงแก ไอคนที่ยิงฉันตอนนั้นก็คือแกเหรอ ใช่ เพราะฉันมาเวะเพราะฉันมาแวะไม่เห็นนายเลย ที่แท้นายหนีเหรอ นายเดินผ่านไปนายไม่เห็นเองอะเหรอ หรือเปล่าวะ เออ นายใช่เหรอ เอ้ยงั้นก็ตายซะ อืม นายคนนั้นถอยก่อน ฮะ เหล็กแม่เหรอ เออเอ้ย นายคือร้านเหล็กแมนเนาะ ฮะ ฮะ แล้วทำไมเออบนหน้านายมีสัญลักษณ์แบบอุปกรณ์เหล็กอะนั่นเป็น นั่นเป็นสัญลักษณ์บอก เออเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราอะ พวกร้าน พวกร้านเหล็กแมน คนอื่นจะได้สัญลักษณ์เป็นดาบ ก็คือการต่อสู้ ส่วนพวก ส่วนพวกที่มีสัญลักษณ์เป็นขวาน จะเป็นพวกตัดไม้แล้วสู้ สู้พวก Skibidi ได้อย่างคล่องแคล่วอะ แล้วพวกนายมีแค่นี้เหรอ ไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีอีก มีอีกหลายล้านล้านร้อยคนที่ ที่ออกไปทำภารกิจที่อื่นที่เออ แล้วเอออีกหน่วยก็ไป ไปทำคมไปเออออกตามหาพวกเผ่า Speakerman Cameraman แล้วก็ ที วี Man อย่างพวกแก แล้วก็ไปทำความรู้จักกันแหละ อ๋อ แล้วมีสัญลักษณ์อื่นไหมสัญลักษณ์เกาะจะเป็นจะเป็นพวกที่อึดถึกทน แบบถึกทนมาก แล้วสัญลักษณ์สัญลักษณ์อีเตอร์ จะเป็นสัญลักษณ์นักขุดแร่ แต่ก็สู้พวก Skibidi อย่างคล่องแคล่ว สามารถหายตัวได้อย่างในความมืดได้ด้วย งั้นเหรอ ใช่ ใช่แล้ว โอเค ขอบคุณมากนะช่วยฉัน ฉันไปดีกว่า เออ ระวังตัวด้วยล่ะ Cameraman โอเค เอ้ยเดินเดินเดินดีกว่าโอ้เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ ลาวาเลยนั่นน่ะ เอ้ยมันคืออะไรวะ ปรากฏการณ์แปลกๆเหรอทำไมมันมีลาวาแล้วก็หินอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย มันก็เป็นการระเบิดอะไรสักอย่างเลยช่างเถอะไปดีกว่า จะรู้ปิ้วเฮ้ย ปิ้ว แสงเลเซอร์อะไรวะไปนู่นแล้วช่างเถอะไปดีกว่า สีเขียวน่าจะเป็นเทคโนโลยีของซอมบี้สกิบิดี้นะแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าซอมบี้สกิบิดี้มันไปอยู่ไหนเนี่ย ปิ้วเฮ้ยอะไรอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวพวกคาเมราแมนแกแกตายฮะอะไรอะปิ้วเฮ้ยเฮ้ยกองเออ ปู ปิ้วโอ้ยเออ เอ้ยปุ้งเออ